โซล่าเซลล์บูมบูมสวัสดีครับ ก็นะครับวันนี้นะครับเราจะมา สอนต่อนะครับการใช้งานชุดนอนนารุ่นมินินะฮะเป็นรุ่นมินินะรุ่นเล็กนะฮะ500 วัตต์นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นครบชุดนะครับพร้อมใช้นะครับแผง 50 วัตต์นะครับอินเวอร์เตอร์ 500 วัตต์นะฮะตัวเล็กนะครับ แล้วก็แบตตัวนี้เราเอาแบต 8 แอมป์มานะครับผมมาใช้นะครับเหมาะสำหรับใช้ชาร์จ ไฟคาดหัวนะครับผมชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับเปิดไฟส่องสว่างในบางโอกาสนะครับผมก็ตอนนี้เราอยู่กันที่กระท่อมนะครับกระท่อมในสวนทั้งสวนทั้งนานะอยู่ด้วยกันเลยนะครับผมก็เราก็มาสถานที่จริงนะครับ เพื่อได้ให้เห็นภาพนะครับ ก็อุปกรณ์นะครับที่มีจากร้านนะครับหลักๆ1แผงนะครับ50 วัตต์นะฮะ แล้วก็ชุดนอนนาของเรานะครับ ตัวนี้500 วัตต์นะครับผม สายแบตนะครับมี2เมตรนะครับย้ำปากคีบให้นะครับผมสายแผงเส้นละ5เมตรนะครับย้ำ MC4 ให้ย้ำข้อต่อขั้วต่อให้นะครับแล้วก็แบต8แอมป์นะครับแบตลูกเล็กนะครับ เป็นแบตแห้งนะครับผม ก็โอเคครับก็ข้อควรระวังนะครับผม เวลาต่อใช้งานนะครับให้ปิดเบรกเกอร์ลงก่อนทุกครั้งนะครับต่อเสร็จแล้วค่อยเปิดเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ หรือนะครับก่อนจะถอดการใช้งานเราก็ปิดเบรกเกอร์ก่อนนะครับค่อยถอดนะครับผมประมาณนี้เนาะหลักๆย้ำนะครับสำคัญตรงเบรกเกอร์นะครับผม โอเคก็ เรามาเริ่มกันเลยนะฮะก็อันดับแรกนะครับตัวนี้เนาะเป็นชุดนอนนาของเรานะครับ นี่ หน้าตาอย่างนี้เลย นะครับตอนนี้เรายังไม่ได้ติดสติกเกอร์ให้นะฮะก่อนจะส่งให้ลูกค้านะครับเราจะทำการรีวิวและติดสติกเกอร์ให้นะฮะก็มี ตัวนี้ข้างล่างนี่จะเป็นสายแบตนะครับผมสีแดงขั้วบวกสีดำขั้วลบนะครับตัวนี้เราต่อแบตก่อนเลยมาถึงเราต่อแบตก่อนเลยนะครับ ก็ตัวนี้ยึดที่ผนังได้ก็ได้นะหรือจะวางที่พื้นอย่างผมก็ได้นะฮะก็สีแดงขั้วบวกนะครับ หนีไปเลยนะครับ สีดำขั้วลบนะฮะ นี่หนีไปเลยนะครับก็ขออนุญาตถอดหนีไหม นี่ฮะหนีไปเลยนะครับ ก็จัดแจงให้มันเหมาะสมเนาะอันนี้ผมอาจจะเป็นนี้นิดนึงนะครับผมไม่เป็นไรนะ ก็หลังจากที่เราเสียบแบตแล้วนะครับผมก็เสียบแผงกันเลยนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกเนาะสีดำคือขั้วลบสีแดงคือขั้วบวกนะครับผมตัวบนอินเวอร์เตอร์ตัวบอร์ดของเรานะฮะจะมีMC4 นะครับที่เป็นในส่วนของแผงนะครับเราจ้ำหัวไว้ให้นะครับตัวนี้เนาะขั้วบวกจะเป็นตัวเมียนะครับผมเราจะติดสติกเกอร์ให้อยู่แล้วนะครับขั้วบวกตัวเมียนะครับทีนี้เราก็จะจับสายสีแดงมานะครับนี่ ฝั่งที่เป็นตัวผู้นะฮะนี่เพื่อเสียบเข้ากับตัวเมีย โอเคไหมครับเนาะน่าจะเข้าใจไม่ยากนะครับแล้วก็ฝั่งขั้วลบนะครับจะเป็นตัวผู้นะฮะจับสายสีดำมาเอาฝั่งที่เป็นตัวเมียมาเสียบนะครับ โอเคเนาะประมาณนี้ แล้วก็จับปลายสายทั้งคู่นะครับ ไปเสียบกับแผงได้เลย โดยไม่ต้องสนใจอะไรนะฮะ เนาะ ประมาณนี้จะถูกบังคับเสียบอยู่แล้วนะครับ นี่เสียบได้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้พอเสียบเสร็จปุ๊บเปิดเบรกเกอร์ขึ้นครับ โอเคเนี่ยตอนเนี้ยสมบูรณ์แล้ว มีไฟชาร์จจากแผง มีไฟจากแบตมาเลี้ยงนะครับผม เนาะก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็การใช้งานนะครับ เปิดอินเวอร์เตอร์นะฮะ เปิดข้างๆจะมีสวิตช์เปิดปิดอยู่นะฮะ ผมเปิดขึ้นนะครับนี่อินเวอร์เตอร์ทำงานแล้วนะครับ เปิดเบรกเกอร์ เพื่อปล่อยไฟมาที่ปลั๊กนะครับเบรกเกอร์ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ AC นะฮะผมจะเสียบเดี๋ยวให้กล้องถอยหน่อยฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะเสียบไฟนะฮะเป็นหลอดตะเกียบนะครับ ตัวนี้14 วัตต์นะฮะก็ใช้ในช่วงหัวค่ำได้นะฮะก่อนนอนก็ค่อยปิดนะครับ ตัวนี้ ใช้ได้นะครับนี่เนาะผมเสียบไปเรียบร้อย ผมจะใช้มือถือนะครับนี่แบตผมก็ ตอนนี้อยู่ที่ 27% นะครับผมใช้มือถือนะฮะ ก็ใช้ได้ชั่วครั้งชั่วคราวนะครับ เนาะแบตเต็มเราค่อยถอดนะครับ นี่นะเข้าแล้ว27ขอให้ ชาร์จอยู่ที่27 27%นะฮะนี่ ก็ประมาณนี้เองนะครับผม เนาะเมื่อเลิกการใช้งานใช้งานไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อเลิกการใช้งานเราก็ถอดออกนะครับแล้วก็ย้อนกลับไปปิดใหม่ นะครับผมสมมุติว่าผมเลิกปิดไฟเลิกใช้ไฟแล้ว นะครับ ผมก็ดึง ปลั๊กไฟออก นะครับ แบตผมเต็มแล้วผมก็ดึงปลั๊ก สายชาร์จออกนะครับ ปิดเบรกเกอร์นะครับปิดเบรกเกอร์ไฟบ้านนะครับปิดอินเวอร์เตอร์ทุกครั้งเมื่อไม่ใช้งานนะครับผมเพื่อประหยัดไฟเนาะประมาณนี้ นะครับส่วนแผงนะครับ จริงๆแล้วถ้าเป็นลูกเล็กแบบนี้นะฮะผมแนะนำเนาะก็ถ้า เราไม่อยู่บ้านนะครับเราไปข้างนอกนะครับเราปิดเบรกเกอร์ไว้เลยไม่ต้องชาร์จนะครับเนาะหรือไปที่อื่นหลายๆวันนะครับไม่ต้อง เปิดทิ้งไว้นะฮะแล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ เราไม่อยู่บ้านเราไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับดึงออกเลยนะครับ นี่แค่นั้นเองนะครับก็เป็นการเลิกใช้งานนะครับประมาณนี้แล้วก็ดึงสายแผงออกด้วยนะฮะ เมื่อเรากลับมานะฮะจากธุระต่างจังหวัดหลายๆวันเราค่อยมาเสียบใหม่อย่างที่ผมบอกเมื่อข้างต้นนะครับไล่ดูนะครับประมาณนี้เองนะครับแต่ถ้าเราอยู่ตลอดเราก็ไม่ต้องปิดก็ได้ครับนะครับประมาณนี้เนาะก็โอเคง่ายๆแค่นี้เองทุกท่านก็สามารถซื้อไปแล้วก็สามารถใช้งานได้นะครับใช้งานไม่ได้ ทำไม่เป็นต่อไม่เป็นนะครับโทรมาวิดีโอคอลมานะครับทางร้านเราพร้อมที่จะให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมก็วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆสำหรับลูกค้าที่ต้องการสนใจสั่งซื้อนะครับชุดนอนนารุ่นมินิของเรานะครับรุ่นประหยัดนะครับหรือรุ่นอื่นๆนะครับก็มีนะครับโอเคเนาะก็วันนี้ขอขอบคุณที่รับชมนะครับผมก็ขอบคุณครับ